มหาสนุกอ่ะมันเหมือนแบบเรามีบริเวณที่มีแต่ความสุขตรงแถวนี้มันก็เป็นหาดทราย
ครับ
คนมาก็มีความสุข แล้วเราก็พอดีมันได้ต่อยอดมาเป็นสนามกีฬาเป็นสโมสรอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของสุขภาพของร่างกายด้วยเงี้ยมันก็ดีนะ
ครับ
มันก็ก็
วันนี้ครับพี่เชียร์ครับ
ครับ
รู้สึกว่าพี่เชียร์นี่ชอบเกี่ยวกับการกีฬามากเลยครับพี่
เออ
ครับหลายๆคนนี่เขาก็ชอบการกีฬา
ครับ
วันนี้เนี่ยเขา
ครับ
อยากทราบว่าพี่เชียร์เนี่ย จะเริ่มต้นทำยังไงอะไรยังไงครับ
ก็ ไอ้เรื่องนี้ต้องถามคุณแม็กเลยครับเพราะว่าคนนี้เป็นคนสร้างสนามครับ
ครับ อ่
นะ
คนสร้างสนาม
า
ใช่
อะไรครับพี่เพราะ
สนามฟุตซอล
ฟุตซอล
ฟุตซอล
สอ
ครับผม
ครับ
ยาเทียมครับ
สนามฟุตซอล
ก็ตอนนี้นะครับก็คือตอนนี้หญ้ากับอุปกรณ์เนี่ยมาถึงพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ก็
มาถึงพื้นที่แล้ว
อยู่ในขั้นเตรียมพื้นที่ด้านหลังนะครับว่าพี่จะเอาลง
เตรียมพื้นที่ด้านหลัง
แบบ
สนามเล็ก
เอาลงวางสนามแปลนสนามแบบไหน
อ๋อ
ครับผมฮะ
คือเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยพี่เชียร์บอกว่า ได้ไป ขนย้ายนะครับขนย้ายสนาม
ใช่
แถวบางนา ซึ่งได้ยินข่าวว่าสนามเนี่ยเป็นสนามที่มีคุณภาพ แล้วก็มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ใช้หญ้าอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นสนาม ในร่มที่ใหญ่มากนะครับติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
ใช่ใหญ่ติดต้นๆของประเทศใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะครับ
ใช่ใช่เป็น
ก็ได้ ขนย้ายมา
ย้ายมาแล้วเรียบร้อยแล้วโครงสร้างอยู่ทางด้านนู้น
ครับ อ๋อมีโคก
สำหรับ สนามหญ้าก็วางกองอยู่แถวนี้แหละครับ
ครับ
เดี๋ยวก็
เตรียมไว้ใกล้ๆสนาม
ใช่เตรียมไว้ใกล้ๆสนาม
ครับ แต่เราไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้ต้องถามคนที่มีความรู้ดิ
ต้องถามคนที่มีความรู้ก็นี่ครับ
เราต้องปรึกษา เดี๋ยวก็ไปปูมั่ว
คนนี้ ครับ นี่ ที่ปรึกษา
ๆครับ
ของเรานะครับเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว
ก็
ครับ
เรียบร้อยพร้อมที่จะทำ
พร้อมที่จะทำนะครับเราต้องการคนที่มีความรู้มีความสามารถ
ครับ
นะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมสนามใหญ่เราอะ
ตรงนี้เดี๋ยวเราก็พาไปเดินดู
เดินดูอันนี้
ให้พี่สายเชียร์เลือกดูเลยพี่โตตะหวานมาพี่พัฒนา
ไม่ผม ตรงข้างหน้านี้ด้วยป่ะ
ครับข้างหน้านี่ได้หมดเดี๋ยวเคลียร์ออกทั้งหมดเลยครับพี่
เคลียร์ทิ้งเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ทำใหม่
ก็เดี๋ยวผู้ชมนะครับที่จะเตะบอลนะครับอยู่ในโซนนี้ เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่ทำไม่ช้านะครับดูเครื่องจักรก่อนนะครับหันกลับไปดูเครื่องจักรก่อนนะครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
เครื่องจักรนี่พร้อมมากนะครับเพราะฉะนั้น
อุป กรณ์เราเพียบครับ
นะอุปกรณ์ มีอุปกรณ์ขนาดนี้เนี่ยไม่ช้าแน่นอนครับ
แป๊บเดียว
<laughs> อุปกรณ์มา
คนแถวนี้ได้มาเล่นกันแน่นอน
ครับผมเดี๋ยวเดินไปดูครับ
ไอ้ในถุงอะไรอ่ะ
เป็น
เป็นไอ้ดำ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 นี่เปล่า
เม็ดยางกับทรายครับ ใช่ครับใช่
ยางครับเป็นยางครับ
เม็ดยางกับทรายครับพี่ปกติเนี่ยเวลาที่ หญ้าเทียมเนี่ยจะประกอบด้วยทรายกับเม็ดยาง
เหรอ
ครับผมฮะแต่อันนี้พอเวลารื้อแล้วเนี่ยเขา mix กันแล้วพี่ก็เราเอามาใช้ได้เรากองใช้ได้
เอาเหรอ
ครับผม
เอากลับ reuse ใช้ใหม่ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้
เออ
ครับก็อาจจะเขาเรียกว่าเสียค่าใช้จ่ายน้อยลง
อือฮึ
ครับเพราะว่าทางพี่เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวพี่เขาจะกองทรายกับเม็ดยางแยกกัน คราวนี้เนี่ยก็
อือฮึ
เม็ดยางเนี่ยโลหนึ่งก็ประมาณ10 บาท คราวนี้เรา save ไปได้เยอะครับพี่เพราะว่าปกติที่เราใส่ทรายใส่เม็ดยางเนี่ยต่อตารางเมตรประมาณ10 กิโล ก็ตกโลละ100ถ้าซื้อใหม่แต่อันนี้ถ้าพี่เขาเอามาแล้วกองเนี่ยก็โห save ไปได้มหาศาล
โอ้ save ได้เยอะเลย
save ได้เยอะครับ save อาจจะ save ได้ สำหรับเม็ดยางเนี่ยอาจจะ save ได้เกินครึ่งครับ
กลอง
save ได้เกินครึ่ง
อืม มันมี มันมีเม็ดยางกับกรวดนั่นเหรอ
ทรายครับพี่ทรายแต่ว่าทรายเนี่ยที่ใช้เนี่ยเป็นทรายคัดครับพี่แต่ว่าที่ผมคุยกับพี่แล้วนี่ก็คือ
ทรายอ๋อ
ตัวทรายเนี่ยมันจะทำให้หญ้าเทียมนะครับ มีความเรียบของพื้น
อืม
ผมก็เลยแนะนำว่าให้ลงทรายใหม่เลย
อืม
แล้วเม็ดยางก็คือใช้เม็ดยางเก่า
อืมอืม
ผสมไปครับผม สนามก็จะเรียบแล้วก็เตะไม่มีลูกคลื่นนะครับผม
อืม อืมฮึ เม็ดยางมันใหญ่กว่าเม็ดทรายใช่ไหม
ใหญ่กว่าครับพี่ใหญ่กว่าประมาณ1-3 เมตรครับเม็ดทรายมันนิดเดียวแต่ว่าเม็ดยางเนี่ย1-3 เมตร
มันใส่ตอนไหนอะ
ก็ เดี๋ยวนะครับ
ตอนไหนที่เขาใส่เม็ดยางกับทรายเนี่ย
ต้องเซตสนามก่อนนะครับเซตสนามเสร็จแล้วเราก็เอา
เม็ดยางกับทรายลง
ไม่เอาหญ้าลงก่อนครับพี่
เออ เอาหญ้าลงก่อน
เอาหญ้าปูก่อนเอาหญ้าปู
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงพี่ให้พี่เขาคุยก่อนแป๊บนึงครับ
อ๋อ
เอาหญ้าปูก่อน พอหญ้าปูเสร็จแล้วเนี่ย
สนามอยู่นั่น
ถ้ามันมีแต่หญ้าอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่อยู่ตัว
ครับ
แล้วก็มันก็ลื่น
ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ที่ผมเดาเอานะ
คือแผ่นหญ้าเมื่อกี้ที่พี่เห็นใช่ไหมครับ
อ่า
ประมาณ5 เซนนะครับเราใส่ทรายก่อน2 เซนทรายเนี่ยมันจะทำให้เกลี่ยให้พื้นเรียบอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือรักษาโคนหญ้าไม่ให้เสียหายมาก
อ่าฮะ
ครับนั่นคือหน้าที่ของทราย
เหมือนปลูกหญ้าครับพี่
ครับแล้วก็เม็ดยางเนี่ยคือจะทำให้สนามนุ่ม หมายความว่าพอเราเตะเราล้มเราอะไรแล้วเนี่ยมันจะไม่เจ็บนั่นแหละครับพี่
โอ้ยแต่วันนั้นไปล้มทำไมถลอกเลยวะ
อันนั้น
พี่
สนามปลอมมันนั้นอ่ะ
มันมีหินเล็กไอ้ดำๆนี่แหละนึกว่ามันจะนุ่มๆไงไปสไลด์สเลยเขาอะไรเงี้ยที่ถลอกกลับมาเลย
คือ ไม่พี่ คืออันเนี้ยนะครับพี่คือด้วยที่ผมคุยกับพี่แล้วในกลุ่มพี่เนี่ย
อ่า
มีเขาเรียกว่าดูแลเรื่องคุณภาพของสินค้าสูง
อ่าฮะ
เม็ดยางเนี่ย ผมบอกเลยว่าที่เอามาเนี่ยใช้2 ปีแล้วเปลี่ยน เม็ดยางเพราะว่าเม็ดยางมันก็คือยางอะครับพี่
เหรอ
อืม
พออยู่ไปนานๆก็แข็ง ที่พี่ถลอกที่เจ็บเนี่ยเพราะว่าพี่ไปเตะสนามเนี้ยเขาน่าจะสร้างมานานแล้ว
มันตายแล้ว
อ่
เม็ดยางมันเลยแข็งครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับครับ
ครับสมัยก่อนนี้เขาพูดกันเรื่องว่าเฮ้ยหญ้ามีปัญหาหญ้าไม่ดีหญ้าแข็งแต่จริงๆเปล่าครับที่พี่ถลอกเพราะเม็ดยาง
เหรอ
ถ้าพี่ไปเตะสนามใหม่ๆพี่ไม่เจ็บ
ผมก็นึกว่ามัน
นี่คือความรู้ใหม่นะเนี่ย
<laughs>
ไม่
เอาจริงๆครับ
ก็มันเป็นความรู้ใหม่จริงไม่รู้เรื่องเลย
คือเม็ดยางมันก็คือ พลาสติกอะครับพี่มันก็คือยางเหมือน
ใช่ ก็เหมือนถังกะละมังอะเนาะใช้นานๆก็กรอบ
เนี่ยครับก็เหมือนยางรถยนต์นะครับพี่
ก็แข็ง ใช่ใช่ใช่
อืม
เอาไปใช้ไปเรื่อยมันก็แข็ง
แต่คือไอ้วันนี้ที่เรามาพูดเนี่ย
ตาย
ใช่
มาพูดว่า มันจะเกิดสนามฟุตบอลฟุตซอลขึ้นที่นี่แน่นอน
เกิดแน่นอน
ที่สยามชายหาดทรายขาว
ครับ
ครับ
ที่นี่แน่นอนเกิดขึ้นแน่นอนครับ
เพราะว่า มาหมดแล้ว
คือทุกอย่างมันมาแล้วของพร้อมใช่โครงสร้างย้ายมาหมดแล้ว
ย้ายมาถึงที่แล้วครับ
ย้ายมาหมดแล้วครับ
ครับ
โยกมา100%
ครับผม
ครับ
ครับ
ตอนนี้มันก็จะเหลื
มันเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ปรับพื้นที่
อกูรูที่มาบอกเรา
ใช่เหลือ
ครับ
ว่าเรา
ผู้รู้
จะสร้างยังไงเลเวลแต่ละเลเวลทำยังไง
อ่าฮะ
ครับ
นะครับชั้นดินแต่ละชั้นจะทำยังไง
ครับเรื่องปรับพื้นที่
ใช่
ครับ
เรื่อง
สนามนี้ก็คงจะไม่ยากสักเท่าไหร่พร้อมที่จะเป็นสนามได้เลย
ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
สนามแรกอะ
ก็คือ
ใช่
สนาม
ก็ต้องเคลียร์รถออกเคลียร์อะไรออก
60 40ใช่
เหมาะสำหรับ พี่น้องวัยรุ่นที่ชอบฟุตบอลสำหรับจังหวัด
ใช่ครับ
ใช่
ราชบุรี
ครับ
กาญจนบุรีเพชรบุรีมาได้หมดเลยเป็นแหล่งท่อง
ใช่ครับ
เป็นทางเลือกทางเลือกครับ
เที่ยวเลยครับ
เป็นทางเลือก
ทางเลือก ครับ
ทางเลือก
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ได้ทุกรุ่นนั่นแหละออกกำลังกายได้ทุกรุ่น
ใช่
อ่าครับ
ใครจะมาออกกำลังกายตอนเย็นได้หมด
ก่อนจะแข่งบอลกันเที่ยวทะเลก่อนเที่ยวทะเลเสร็จก็
มัน ค่อนข้างจะมาตรฐานเลย
ครับ
สนาม
ตอนนี้
สนามใหญ่สนามใหญ่ครับ
ตอนนี้
เรามีลานมหาสนุกอ่ะมันเหมือนแบบเรามีบริเวณที่มีแต่ความสุขตรงแถวนี้มันก็เป็นหาดทราย
ครับ
คนมาก็มีความสุขแล้วเราก็พอดีมันได้ต่อยอดมาเป็นสนามกีฬาเป็นสโมสรอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของสุขภาพของร่างกายด้วยเงี้ยมันก็ดีนะ
ครับ
มันก็ แล้วเพราะอนาคตคนที่จะมาซื้อที่ที่นี่มาสร้างบ้านที่นี่ก็ต้องมาใช้บริการที่นี่กับของเราอยู่แล้ว
ก็ ใช่
นั่นแหละมันจะได้เติมเต็มเขาได้
ใช่ครับ คือมันมีความสุขครับพี่
อืม
คนมาซื้อที่ของพี่ปลูกบ้านอย่างน้อยก็โอ้มีน้ำเล่นมี
ใช่ ใช่มีที่ออกกำลังกายมีนู่นนี่นั่น
สนามกีฬาใช่ครับพี่
มันก็เป็นไปตามนโยบายของชื่อบริษัทอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
อืม
คือ
ที่รู้
มันผมดูแล้วว่าค่อนข้างจะครบวงจรครับพี่
อืม
ค่อนข้างจะครบวงจร
ได้
คือ
ได้ได้
สนามกีฬามันสนามฟุตบอลนะครับก็คือเดี๋ยวต่อไปพอทำเสร็จแล้วก็ต้องเรื่องของบริหารจัดการเรื่องของ
อืม
อาจจะมี academy เพราะสนามใหญ่อย่างพี่อ่ะต้องมี
อืม
academy แน่เพราะว่าถ้าไม่มี
มี
academy เสียดายของครับพี่เอาพูดตรงๆนะ
เราก็
อื
ใช่เราก็
เสียดายของครับ
มมีสนามก็จะมีถนนล้อมรอบ
เราจะไป
ครับ มีที่จอดรถสำรอง
โอ้พี่ครับสร้างเสร็จแล้วพี่จะรู้ว่ามัน
ครับ
<laughs> มันใหญ่มากครับมันใหญ่มากเพราะว่าสนามมันแค่สนามเดียวก็30 คูณ 50แล้วพี่
เออ
ถ้าเกิดปะ เรียงแนวเนี้ยก็จะเป็น หกหกสิบหกสิบหกสิบ120 เมตรอะ
อืม
40ไม่ใช่ครับ100 เมตร หน้ากว้างอย่างเงี้ยครับ100 กว่าด้วย
อืม
ครับสามสนามเรียงกันอย่างเงี้ย100 เมตรละ
อันนี้ก็
ไม่น้อยครับไม่น้อย
นี่กำลังตากหน้าดินอยู่ครับแล้วพวก เศษวัชพืชเนี่ยก็ต้องขนออกครับพี่ ขนออกไปเพื่อที่ไม่ให้การ ทรุดตัวมันเยอะ
อืม
แล้วก็ต้องเอาดินเขาเรียกดินซีแลกอะเอาลงเมื่อกี้คุณแม็กเขาบอกให้ บดอัดทีละ50 เซน นะสเปคเนี่ยเหมือนถนนเลยฮะเหมือนเราทำถนนซูเปอร์ไฮเวย์เลยครับ
อืม
ต้องดูต้องให้เขามาเป็นที่ปรึกษาดูแลแต่ละขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงอะไรยังไงครับเราก็จะ
อืม
เดินไปด้วยกันเราก็จะร่วมกันสร้าง
<laughs> ครับยินดีครับยินดี
ครับร่วมกันสร้างที่นี่
ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสครับ